สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสาระน่ารู้ต้นไม้มงคล ต้นเศรษฐีเรือนทอง ไม้ประดับมงคลเสริมดวงเรียกทรัพย์นำมามอบให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะต้นเศรษฐีเรือนทองนะคะ จัดเป็นไม้มงคล เป็นไม้ประดับมงคลใบสวยค่ะ ซึ่งเขาอยู่ในตระกูลเดียวกันกับต้นสาวน้อยประแป้ง และต้นเศรษฐีวินสันค่ะต้นเศรษฐีเรือนทองนั้นถือเป็นไม้ประดับที่มีความโดดเด่นที่ฟอร์มต้น และมีใบที่สวยงาม คือใบจะเป็นรูปรีปลายใบมน ใบค่อนข้างแข็ง บนใบจะมีลวดลายด่างสีขาว สีขาวนวล กระจัดกระจายทั่วทั้งใบ ตัดกับสีเขียวบนพื้นใบ และมีขอบใบเป็นสีเขียว ออกดอกเป็นสีขาว เป็นช่อแบบเชิงลดมีกาบ และออกบริเวณซอกใบค่ะปัจจุบันต้นเศรษฐีเรือนทองนั้นนิยมนำมาปลูกเป็นไม้กระถาง นิยมนำมาวางประดับไว้ในบ้าน ตามหน้าบ้าน หรือตามสถานที่ต่างๆค่ะ แถมยังเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศ ช่วยเพิ่มบรรยากาศ ภายในบ้านหรือสถานที่ทำงาน ให้ดูน่าอยู่ยิ่งขึ้นส่วนในด้านของความเชื่อในเรื่องของไม้มงคล เชื่อว่าหากบ้านใดปลูกไว้ การเงินจะคล่องตัว ปราศจากอุปสรรคใดๆ เหมือนดั่งชื่อต้นเศรษฐีเรือนทอง อันเป็นนามมงคลนั่นเองค่ะต้นเศรษฐีเรือนทองนิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำตอนกิ่ง และเป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ ควรวางไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไร หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีแสงแดดแรง และอย่าให้เขาโดนแดดโดยตรงนะคะ หมั่นรดน้ำให้ดินชุ่มอยู่เสมอ แต่ไม่แฉะจนเกินไป หากต้นของเขามีใบแห้งใบเหี่ยว หรือเป็นโรคควรกำจัดทิ้ง ใส่ปุ๋ยบำรุงเขาเดือนละครั้งก็เพียงพอค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านและนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ